ถึงอ่ะ
อ๋อปวดไหล่ ปั่นจักรยานมามาถนนบ้านมึงเนี่ยไม่ไหวเลย
หย่อนแขนลง หย่อนหย่อนแขนลง
กูก็ปวดเหมือนกันแหละ
อย่าตั้งแขนมันตั้ง
ตอนนั้นพี่ให้กูทำทำให้กูอยู่
มามึงมึงว่าไม่ไหวเลยอ่ะไอ้ โดยเฉพาะมาบ้านมึงเนี่ย ขับรถมันมันมันไปขึ้นอย่างเงี้ยพี่เอกอะ
มันขึ้นเนิน
อือสกูมานะ
อืม
อามานู่นน่ะ
ป๊าดปั่นจักรยานมาจากอามา
สนามกีฬาใหญ่อ่ะหลังสนามกีฬาใหญ่อ่ะ
มาจากอามาเพราะอะไรมึงเนี่ย
ย่า
โอ้ปาจริงโถ
ไปทุกวันเลย
มันเป็นสิบกว่ากิโลพอดีนี่
จ้า
สิบกว่ากิโลนะอ้อย
ใช่เลย เออ
ไปเรียนใช่ไหมนี่
ใช่ไป
ผอมแน่นอน
กูผอมเนี่ยข้าวก็ไม่ได้กิน
ไปสิบวันเอง
สิบวันสองอาทิตย์อ่ะ อ๋อ กินเงินเดือนเขาอะเนาะเขาให้ไปก็ต้องไปพี่เอ๋ย
อืม
อ๋อ หนูไม่ได้นั่งนานด้วยแหละแล้วเอาหนูไปนั่งตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะ
เก้าโมงเช้าถึงกี่โมง
สอง
ก็นี่ไงถึงบ่ายสองโมงครึ่งอ่ะ เลิกบ่ายสองโมงครึ่งอ่ะ เจ็ดชั่วโมงเต็มอ่ะเจ็ดกี่โมงหกหกหรือเจ็ดชั่วโมง
หกชั่วโมง
นั่นแหละ แล้วเผาเสื้อสิบห้านาทีนะ เที่ยงกินข้าวเสร็จ
เรียนให้ตายเลย
เรียนต่อเลยไม่ได้ทำอะไรมึง
ตัวเรียนอันอาวุธว่าหรือว่าเรียนอบเอ่อ
ไม่ใช่ กินเงินเดือนเขาไงเขาให้ไป
ที่รู้แล้วเรียนอ่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อืม ก็คำพูดกับ
อ๋อเรียนภาษามันวะ
เนี่ยเหมือน เรียนภาษานั่นแหละอะไรก็ไม่รู้
อืม สปอร์ตไหน
นั่นแหละ
สปอร์ตอีสปอร์ตทูสปอร์ตไทย
มีอีไทยคนเดียวนอกนั้นอีดำหมดเลย
ทุเอลไทย
นั่นแหละ
เอ๊ะพูดแล้วแหละ
อยู่ระดับไหน
แล้วหนู แล้วหนูไม่ได้นั่งนานแล้วน่ะ
หนึ่งสองสามแล้วสมุดมาดูตัวอย่างสิ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่เขาไม่ให้มีสมุดเลยเหรอ
ให้มีตัวเองแต่ว่าใช้โทรศัพท์จดได้
กระดาษ เอาแล้วใครจะไปจำล่ะ มันก็ต้องมีกระดาษให้สิ
คุณครูเขาก็จ้างมามึงเข้าใจไหมเขาไม่ได้สนใจว่ามึงจะรู้
อ๋อเป็นคริสอ่าเป็นคริสเตียนอ่า แสดงว่าเป็นบริษัท
เขาไม่ได้สนใจว่ามึงจะได้หรือไม่ได้มึงเข้าใจไหม
แสดงว่าไม่ใช่คนของคอมมูน
ไม่ใช่คนของสเก็ตอะของอะไรนะของของ
เป็นของอ่า อ่าอย่าง ของคริสอ่าของอ่าสาวไฟนิ่งเขาส่งคือแบบบริษัทพวกนั้น
นั่นแหละสองไฟนี่เขาจ้างมา
คือคนที่เรียนภาษานี่มันจะมีเรียนได้สองชนิดชนิดหนึ่งก็คือของคอมมูนก็คือคอมมูนให้ไปเรียน เหมือนดิวไปเรียนเนี่ยแต่ถ้าสมมติพวกของเอกชนนะ มันของเอกชนนี้มันจะดีอย่าง
เนี่ยตรงเนี้ยพี่มันร้อนอะ
เอกชนก็คือว่าคุณสนใจได้คุณได้ได้เต็มเต็มด้วย แต่ถ้าคุณไม่สนใจก็คือเขาก็ไม่สนใจเหมือนกัน
ใช่อันนั้นอันนั้นอะ เอออันนั้นถ้ามึงได้มึงก็ไปสอบไปทำอะไรได้ใช่ไหมแต่ของขมูลน่ะ
ครับ เออคือได้เต็มเต็มมาเดียวแต่ถ้าเราไม่สนใจ
แต่อันนี้เขาไม่ได้สนใจไง
ถ้าเราไม่สนใจเขาก็ไม่สนใจเราเหมือนกัน
เออแล้วแต่มึง
แต่เขาสอนเนื้อเนื้อเน้นๆเลยแหละ
อันไหนเน้นๆ พี่
หา
อันไหนเน้นๆ
ไอ้ที่ไอ้ที่ว่าของเอกชนเนี่ย
ตรงเนี้ยพี่
ของที่มึงไปเรียนอยู่เนี่ย
อ๋อ เออน่ะตรงนั้นแหละพี่โอ้ยร้อนหมดเลยอ่ะแล้วไม่ได้นั่งนานอ่ะมึงเข้าใจไหมเราไม่ได้นั่งนานอ่ะเนาะนี่ไปนั่งตั้งเจ็ดหกชั่วโมง
อันนี้มันพูดไปเปื่อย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 หมายถึงมันจี้แต่แบบเดินมาแวะ
มา เขาก็สอนเป็นอย่างวันเนี้ยคำเอ่อคำคำพูดอะไร คำว่า ให้พูดคำว่าอู อย่างเงี้ย
เขาเรียกอูเชก็หมายถึงว่าการออกเสียง
เออนั่นแหละก็ให้พูดไป ออกเสียงแล้วก็พูดถึงเอ่อเดนมาร์กมีอะไรอะไร
อันนี้
เออ
dance contour
เออแล้วก็ธนาคารดีไหมเออ พูดถึง business ของเดนมาร์กเนี่ยเขามีอะไรดีอะไรประมาณเนี้ยมันก็สอนเราอ่ะ
แสดงว่า แสดงว่ายังอยู่วูดูที่
มาดูสองสาม
สองสอง
สอง
คนอื่นยังพูดไม่ได้เหมือนกูว่ากูไม่เก่งเลยคนอื่นยังไม่เก่งเหมือนกูเลย
สอง วูดูสองนี่ ก็คือแบบว่าเป็นวูดูที่ว่าเคยได้รับการศึกษามาบ้างจากประเทศที่มาที่
ใช่ใช่
คือเขียนภาษาอังกฤษได้อ่านภาษาอังกฤษออกเขาจะให้เริ่มต้นที่วูดูสอง
แต่ก็ดีหน่อยที่คุณครูเขาเข้าใจเราแหละ คุณครูผู้ชายนะ
แล้วทีนี้เนี่ยพอมาระดับนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้แบบตัดพื้นฐานออกเขาก็จะให้เรียนเรื่องการออกเสียง
นั่นแหละเพิ่งจะไปได้สามวัน
การสะกดคำแล้วก็ให้อ่าให้เรียนเรื่องของอ่า การเป็นอยู่ของคนแดนสังคมของคนแดน
อ๋อ มาถึงตรงนี้จะถึงไม่ถึงแล้วมึงสี่แยกอีกจักรยานนั่น ทะเลาะกันอีกรถจะชนกัน
ทะเลาะกับใคร
คนแดงและคนดำมึง
สู้คนดำไม่ได้หรอก
มึงไอ้คนแดงน่ะมันทะเลาะกับไอ้คนคนสองสีอ่ะไอ้สองสีมันปั่นจักรยานมันมันทะเลาะกันเรื่องจักรยานนี่แหละ
เป็นยังไง
คนแดงมันปั่นสามล้อที่แบบมีมีเด็กนั่งอ่ะเอออะไรไม่รู้ทะเลาะกันอีกกูต้องเข็นจักรยานข้ามมันมา
อืม
แล้วช่วงรถก็เยอะพี่เอ๋โอ้ขาไปด้วยนะไปตอนเก้าแปดโมงครึ่งอ่ะ
อ่ะแล้วอ่าวิดีโอ อ่าทำเป็นวิดีโอจะทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่
อ่า
หนูไม่ให้เห็นหน้าพี่เอ๋หรอกหนูก็จะตัดอะไรพี่เอ๋ออก
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เห็นก็ไม่เห็นจะแปลกเลย
คือ สิบวันอ่ะเพิ่งจะได้สามวันนี้
ไปเรียนหนังสือก็ไม่ทำคอนเทนต์เหรอทำไปแล้วยัง
ไก่ไก่
ไม่ได้ไม่ทำหนูก็ทำตั้งแต่บ้านไปแล้วก็ปั่นจักรยานไปหนูก็ถ่ายไปด้วย
ทำสิ เออเอาเป็นช่วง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 ไป
ใช่อืม
ได้ไก่ใกล้จะตายแล้วย้อยพูดไม่ได้แล้วหมอไก่อะ
ฮะ
หมอไก่ใกล้จะตายแล้ว
เป็นอะไร
พูดไม่ได้ละ
หมอหมอไก่
โรคหัวใจ อืม
อืมเป็นโรคหัวใจรั่ว
แกเป็นอะไร ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเหรอ
อืมแล้วก็เป็นหัวใจสองชนิดรวมกันนะหัวใจรั่วแล้วก็
พูดไม่ได้แล้ว
เหรอ
อืม
ไปเยี่ยมมาแล้วเหรอ
กูไม่ไป
เอาอีดอก
เรื่องอะไรกูจะต้องไป
อ้าววันนั้นแกยังดีๆอยู่เลยพี่เอ๋
ก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลสองวันสามวันนี่นะ
เออ
เหรอ
อืมยกแขนเนี่ย
อีหมู โอ้
ย้อนย้อนแขนลงไปทางนี้
เป็นเหมือนกูเลยมึงกับกันกูเดียวกันเลยใครอ่ะ
กูไม่เป็นนานแล้วอ่ะมึงเข้าใจไหมตั้งแต่ให้พี่เอ๋นวดเนอะรอบนู้นแล้วเพิ่งมาเป็น
รู้เปล่าว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ดิว อาการลักษณะเหมือนกันกับเธอแหละ ยกแขนบนเก้าอี้นานเกินไปอ่ะ
ทำ
เลิกเรียนแล้วมาหาเพื่อนสาวไม่ไหวปวดหลังมากพอดีพี่เอ๋อยู่ พี่เอ๋แกก็รีบกลับบ้านเหรอ แกไปทำงานมาเหรอ
อืมไปหาผัว ผัวแก
ผัวแกมาหรือว่าแกกำลังจะไป
ผัวแกมารับผัวแกมารับคือ
อ๋อแกไปบ้านผัว บ้านบวกไกลๆเหรอ
รู้ไกลอยู่หรอกอยู่แถวน่ะอะไรเขาเขาเขาได้เนาะ